100 ล้านนะบ่
เออยัง
<laughs> ใกล้จะฮอด100 ล้านแล้วบ่พ่อ
ยังยังยัง
<laughs> คุณพ่อว่าจะเอา100 ล้านซะก่อนเพิ่นว่า
อืม
ได้แล้ว12 ล้าน
ใจมันก็อยากได้พุ่นแหละ
<laughs> ครับ
เลขจานน็อตเราคือดังแต่ว่าเนาะ
ฮะ
จานน็อตเราคือดังแต่เนาะ
โอ้พ่อก็เบิ่งอยู่บ่ครับ
ฮะ
มันตรงกันอยู่กับอาจารย์ของพ่อ
ก็บ่ตรงแหละลางเทื่อ
บ่ครับ
เออ
เป็นเลขความฝันบ่พ่อส่วนมาก
ฝันเอานี่แหละ
โอ้ฝันเอาเลย
เอ อ
ต้องงวดนี้บ่ได้ตรงกับอาจารย์บ่ครับ
บ่
ฮะตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
เออมันบ่ถูกเลย
ครับ
บ่ถูกสองงวดแล้ว
นอกนั้นถึงมาเบิดบ่ถึกเว้นมาสองงวด
เออ
อ้าว เอางวดที่สามก็จะบ่หายอยู่บ่ว่าซั่น
อัน ถูกเลข สองตัว สามตัวนั่นแหละ
ครับ
เทื่อละใบละสองเดียว
ครับ
เออ
งวดเมื่อกี้ถือตัวใดพ่อ
ฮะ
งวดเมื่อกี้ถือตัวใด
งวดบาง
เลขท้ายสามตัว
บ่ถูกสองงวดมานี่
โอ้สองงวดมันนี่มันเว้น
เออมันเล่น
อ๋อ
เออ สองงวดมานี่ บ่ถูก แต่ว่างวดนี้มันสิถูกบ่
เป็นจั่งใดฝันดีบ่พ่อ
ฝันแหละคนเคยเล่นเนาะก็ฝัน
<laughs> คนเคยฝันเนาะครับเนาะ
เออฝัน
<laughs> คนมีความฝัน
เออ อยู่กับความฝันนี่แหละ
ครับ ฝันว่าจั่งใดพ่อเล่าความฝันให้ผมฟังแหน่
เออ
ความฝันน่ะแหม ฝันคือจั่งใด12 ล้านคือเก่าอยู่บ่
จักว่าสิซื้ออยู่ งวดนี้
ครับ
ว่าสิซื้อ ตัวเคยถูกอยู่
โอ้มักตัวเคยถูกอัน 12 ล้านบ่ครับ
เออ ก็แม่น
เอ้าฝันเกี่ยวๆจั่งใดสมมาสิมักตัวนี้
เออฝันเกี่ยวกับรถนั่นแหละ
โอ้รถแดง
เออเออรถแดง
มันทะเบียนหยังก็พอ
บบ307
307
บบขอนแก่น 307อืม
ครับ 307
เออ
ทะเบียนบบ
แม่น
ขอนแก่น
แม่นนั่น
307มีสามตัวเนาะพ่อเนาะทะเบียนเนาะ
เออ เออมันสามตัว
ครับ
จังว่าสิไปหาซื้อเลขอยู่มื้ออื่น
<laughs> จัดเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
เอาตัวนี้แหล้วแม่นบ่
เออ
เอาตัวมันเคยได้12 ล้านนี่
เออ ซื้อ ลองเบิ่ง
ครับ
งวดนี้มันตรงกับเฮางวดเฮาถูกนี่
ใช่กว่าครับโอ้มันตรงกันพอดีบ่ครับ
เออตรงกัน วันที่1 กุมภาเด้
ครับ โอ้ตอนนั้นพ่อถือวันที่1 กุมภาเลย
เออ
ครับ
แต่ว่าซื้อลองเบิ่ง สิซื้อลองเบิ่งอยู่จัก
เพื่ออันมาบรรจบจังซี่บ่พ่อ
ฮะ
เพื่ออันมาบรรจบ ในวันที่นี้
เออ เออวันที่นี้
ครับ ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่บ่ครับเกี่ยวกับรถน่ะ
ฝันอยู่เด้งวดนี้
ฝันมาจังได๋พ่อ
ฝันคือจังว่าได้ ขี่ มันไปหา ขายของอยู่เด้
ครับ
อืม
จริงๆบ่ได้ไปบ่พ่อแต่ว่าฝัน
เออบ่ได้ไป
<laughs>
บ่ได้ไปโดนแล้วขายของ
ครับ
แต่หมดยาหมด
ครับ
ยาใหม่เขาก็จะบอกเขาโทรมาเมื่อวานก็เลยลงไปเอา
ไปรับอยู่ไสพ่อ
พุ่นน่ะบ้านหนองคายพุ่นน่ะ
โอ้ไปรับอยู่หนองคาย
เออเมื่อเยี่ยมบ้านนำ เยี่ยมบ้านเยี่ยมเอื้อยเนาะ
ครับ
เอื้อยบ่สำบาย
ครับ
เลยเมื่อ
โอ้ฝันไว้ขี่รถสรุปแล้ว
แม่น
โอ้แต่ฝันเกี่ยวเนาะพ่อเนาะ
เออ
มันครบรอบพอดีบ่พ่อมื้อนี้ผมที่เคยได้12
ครบ
ล้าน
เออเดือนกุมภาแล้ววันที่ 1 เนี่ย
กุมภาวันที่ 1เนี่ย
แม่นงวดนี้แหละ
ครับ
ค่ามันโศกเนี่ย
ครับ
<laughs>
อันทะเบียนรถเนี่ย
แม่น
ครับโอ้ ผมเห็นพ่ออยู่มื้อหนึ่งอยู่บ้านหนองไผ่ อ้าวผมแล่นนำบ่ทันเดี๋ยวนี้ไปย่อยแล้วบัดเห็นจอดได้แป๊บนึงก็ไปแล้ว
<laughs> เออ
ว่าจะไปหาพ่ออยู่ อ้าวพ่อสมศักดิ์เพิ่นมาขายฮอดพี่ต้นนี่วะ
<laughs> ไปหมดแหละ
ครับ
ทางนั้นก็ห้วยแสงพุ่น
ครับ
ห้วยแสง
สมเด็จเฮาไปทางไหนเนี่ยสมเด็จเฮาไปบ้านกอกไปบ้านหยังนี่บ่ครับ
ออกไปอยู่แต่ว่าบ่ขายพุ่น
อ๋อ
ว่าบ้าน หนองแสงใหญ่
อ๋อครับผม
หนองอีดุม
ครับ
หนองกุงคำกุงพุ่น
คำกรุง
คำกุงออกพุ่น
บ้านหนองไผ่บ้านแก้งพุ่นบ่ครับ
หนองไผ่ บ้านแจงแล้วก็ ออกแต่คำเชียงวัน
ครับ โอ้ลูกค้าพ่ออยู่เขตนั้นเนาะ <laughs>
เออ ไปก็เลาะอำเภอใหม่พุ่นน่ะ
ครับ
สิงสะอาดสะเอือด นั่นแหละ
ตอนนี้อายุเท่าใดแล้วพ่อ
76 ปีนี้
76ป่ะครับ
แม่น
คุณพ่อสมศักดิ์อายุ76 ปี
เออ
เลขตัวนี้ ตรงกับไว้ได้12 ล้าน
เออ
วันที่1 กุมภาพันธ์
แม่น
ครับ
อืม
เอา
<laughs>
ฝันเกี่ยวกับรถพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับเออ
เอาขอให้ร้อยใน100
บอก
ล้านในบัดนี้คุณพ่อเด้อ
เออ
307เอาสองตัวมักตัวได้ล่ะพ่อผมเริ่มตัดสองตัวให้
เออ ฮะ ใช่ก็
สองตัวนี่มักตัวไหนที่สุดอยู่นี่
ก็มักเลขท้ายมันแหละ
ว่า07นี่บ่ครับ
เออ07นั่นแหละ
เอาแคนๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่ต้องเอาหลายตัว
เออ
เอาแค่นี้แหละ
เลขมันบ่ออกหลายตัวดอก ออกตัวเดียวนะ
ครับ
ถือก็คือถือถือบ่ถือก็แล้วไปโลด
บ่ถือก็คือบ่ถือนะครับเนาะเอาไหม
เออ เออ
เอาสองตัว
ไปหาอาจารย์คือกันนี่
ครับ
คันเพิ่นบอกปัญหานี่ซื้อบ่เป็น
ครับ
ถือบ่ถือก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นบอกตัวนี้แหละก็ซื้อตัวนี้โลด
ครับ
กลับไปกลับมาเท่านั้น ล่างบนเท่านั้นอืม
เอาแค่นี้เนาะครับเนาะไปกลับบนรางเอา
เออ
ครับ
ซื้อเลขมันก็ต้องคูณในคนซุมื้อนี่
ครับ แม่นอยู่ครับกันเสียเที่ยวเนาะพอเนาะ
เออ เออ เออ
กันเสียเที่ยวไว้
เออ
เอา คุณพ่อเพิ่นให้นะครับนี่คุณพ่อสมศักดิ์12
เออ
ล้าน งวดนี้ตรง
เออ
กับมือใด12 ล้านพอดี
เออ
วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ
<coughs>
ตอนนี้ใน50แล้วบ่50 ล้านนะยัง
ยัง
บ่ฮอด
ยังบ่
<laughs>
<laughs>
นะครับเป็นแนวทางไว้เด้อนะครับเด้อเป็นตัวเลขของคุณพ่อสมศักดิ์เลขตัวนี้มีโชคมีลาภเพิ่นก็เกี่ยวฝันเกี่ยวกับรถคันแดงเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เออ
ทะเบียนรถ307นะครับก็ให้ตัดวินวินเอา2ตัวนะครับกับมี07 307กับ07นะครับ
เออ
โอ้ตอนถูก12 ล้านแสดงว่าเลขตัวนี้อยู่ข้างบนเนาะพ่อเนาะมันอยู่ข้างบนนี่ตั้งสิถูก12
เออ
ล้าน
เออ ซื้อตั้งใจซื้อเลขตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวหน้ามันก็เลยถูกไปนำกันหมด
ครับ
ตัวหน้ามัน912บ่
ครับ
912นะตอนนั้น
พอจำได้เลยเนาะ
เออ91
912 307 โอ้ครับ
30 เออ งวดนั้น
ครับ
จำได้ในใจอยู่เสมอแหละ
ครับจำได้ในใจเสมอ
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นเพราะเป็นหยังเนาะพ่อเนาะไปรับเงินเนาะ
เออ บ่ได้ล่ะ
<laughs> บ่ครับเป็นจังได
ก็ซื่อๆนี่แหละ
บ่
ธรรมดาเนี่ย ไปเขาก็ถามว่า จะเอาเงินสดกลับบ้านเท่าไหร่วะ
ครับ
ปลายมันเหลือหักเท่าไหร่ครับว่า เท่านั้นแสนเท่านี้แสนเออเอาเท่านั้นล่ะวะ
เอาแค่ปลายมันมาติดกระเป๋า
เออ เออติดกระเป๋ามา
ครับเพิ่นก็ เบิกให้เลยบ่ครับเอาเงินสดมาวางให้เป๊ะเลยบ่
เขาก็อัน เอาอะหนังสือ
ครับ
เขียนเบิกให้
ครับ
ไม่ใช่เขาเซ็น
ครับ
เขาเขียน แล้วก็เบิก
พ่อก็ไปขึ้นเอาธนาคารเลย
บ่อัน เงินเป็นก้อนนั่นก็
ครับ
เขาเบิ่งในบัญชีเราเขาก็โอนเข้าหั้น
ครับ
เงินสดเขาก็ เอาจ่ายให้เราอยู่หั้น
อืมกระจายให้ได้รับเงินสดกำมาเลยพ่อ
เออเงินสด
โอ้โห
เงินนั่น
เงินนั่นก็ส่วนที่เกินไปก็เข้าบัญชีไป
เออบัญชี
อ๋อ
เขาก็เบิ่งบัญชีเราแล้วเขาก็โอนเข้า
ครับ
เงินเหลือเท่านั้นเท่านี้เขาก็บอกเราจั่งซั้นเออ
ครับ
เขาดีคือหยังตัวอยู่กองสลาก
บ่ครับ
แม่น
เพิ่นบริการดีดีบ่ครับ
โอ้บริการขนาด เออ ซุมนี่แหละซุมหมุน เลขนี่แหละซุมมัน หมุนเลขกันนั่นแหละซุม
อืม พวกพนักงานเพิ่นน่ะนะ
เออซุมแม่ยิงนั่นแหละ
ครับ
เออมีแต่คนเว้าดีๆคนงามๆโอ้ยคนผู้งามจั่งซี้อั่น อยู่นี่คือสิบ่อึดกันโอ้ยอึดคือกันพ่อ <laughs> ทำงานเงินเดือนเขาเว้าดีแหละ
<laughs> ครับอืมครับครับ <chuckles>
เออพ่อก็เว้าลาวเขาก็เว้าลาวนำ
อืมเพิ่นก็ถ่อมตัวเนาะพนักงานเพิ่นก็ดีเนาะ <chuckles> ครับ
เออ เออ เออเว้าลาว เออ
มันมีแต่คนสวยๆบ่พ่อ
เออมีแต่คนสวยๆแล้วเนาะเขาแต่งตัวเบิ่งแน่เนาะ ในโทรทัศน์อ้าวว่ะพวกนี้ว่ะ
ครับ
จักแล้วล่ะว่าจักได้ตัวนี้ล่ะหมุนเอาโอ๊ยมันบ่ได้ล่ะอีพ่อมัน <laughs>
<laughs> ผู้อยู่ใกล้ๆบ่ครับ <chuckles> ด้วยความสงสัยเนาะพ่อเนาะ
เออ เออความสงสัยเว้า
ครับ ก็ถามไป
พะโล้ถามเขา
ครับ
เขาเว้าให้ฟังหมดแหละ เออ จักแล้วว่าจักได้ตัวใดเขียนเอาสิบ่อึดเงินอึดคำโอ๊ย อึดคือกันล่ะอีพ่อว่าซั่นทำงานลางเทื่อบ่คุ้มฮอด เดือนพู้นล่ะลูกทั้งลูกทั้งเต้าอิหยังเขาเว้า
ครับ <laughs> ครับ <chuckles>
<laughs> เขาเว้าดีเดะ เออพวกนี้เออ เขาเว้าดี เออ นางอันหนึ่งอันคนขอนแก่นนี่ตั่ว
ครับ
ไปทำเนี่ย อ้อพู้นแหล้วหนูก็อยู่ขอนแก่นพู้นแหล้วเพิ่นว่า
อืมพนักงานเพิ่นมาบริการนั่น
เออพนักงานเออ มาทำงานอยู่นี่กับแฟนว่าซั่น แฟนก็ทำงานอิหยังมันเว้าให้ฟังหมดแหละ
ครับ
อีนางอันนั้นเว้า ฮอดตอนเช้าพอดี
ครับ
เขาเปิดทำงานพอดี
คิวแรกเลยบ่ครับ
เออไปคิวแรก ยะ
ใช้เวลาเท่าใดพอที่เพิ่นบริการให้เสร็จเราเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราไปติดต่อใช่ไหมถึงประมาณ 12 ล้านอย่างเงี้ยเข้าไป
โอ้ ไปประมาณ2 โมงฮอด เขาก็พานำไปโลด
ครับ
ญาติก็บอกเขาบอกให้นั่งมัน
ครับ
นั่งอยู่บ่อน เขาหมุนเลขหั้นล่ะ
ครับ
เออเขา เฮ็ดเป็น เพิงอยู่หั้น
ครับ
เออ ซุมญาติไปนำก็นั่งอยู่นี่หมด
นั่งรอสิบ่ครับ
เออนั่งรอ เขาก็พาไปเขาให้เข้าไปนำผู้หนึ่ง
ครับ
คันคนเฒ่าคือพ่อ
ครับ
เขาให้ไปนำผู้หนึ่ง เขาก็จูงแขนไปโลด ไปโต๊ะ ประชาสัมพันธ์ก่อน
ครับ
บัดนี้จั่งพาไปห้อง ขึ้นเงิน ป่อนบัตร ประชาชนบัตรนะ รอ5 นาทีนะว่าซั่น บ่พอ5 นาทีหรอกมันเว้าซื่อ
ครับ แป๊บเดียวบ่ครับพ่อ
แป๊บเดียว เขาก็เอิ้นชื่อ บัดนี้เขาพาไป เปิดบัญชีธนาคารใดเขาบอก
ครับ
กรุงไทยครับว่า สาขาสมเด็จเนาะ
ครับ
เขาก็ อยู่ตรงนั้นนะว่าซั่นเขาก็บอกไป บัดนี้พนักงานเขาก็พาเราไป
อืม
เอาเช็ค มา ใส่ตะกร้าอยู่หน้าเขาก็จับเอานำเรา
ครับ
นั่งรอแป๊บเดียวมันว่า แป๊บเดียวอีหลีเลย เอิ้นเราเข้าไปวันนี้ก็เป็นเงินแหละ
บ่ถึง5 นาทีเลย
บ่ถึง
เพิ่นก็ถามเลยบ่ครับ จะเอาเงินสดเท่าใด
เขาถามอยู่ซั่นแหละ
ครับ
บ่มีหรอกคนที่เอาเงินเป็น9 ล้าน 10
12 ล้าน
9 ล้าน10 ล้านมาถือมา
<laughs> ครับ
เขาถามต้องขึ้นมา
พอเลยว่าแต่เศษมันบ่
ขึ้นบัญชีว่าเอาแต่เศษมันแหละครับว่า
<laughs> ครับ
เหลือจักแสนเหลือจักแสนมูหลายแสนอยู่
11 ล้านเข้าบัญชีเลย <laughs> โอ
เพราะว่ามัน
้
เงิน12 ล้านมันหัก60,000เนี่ย
ครับ
โอ้แม่นละ60,000มันก็เหลือเท่านั้นน่ะเศษมัน
ครับ เอามื้อนี้ขอให้ได้
<laughs>
จักล้านเอางวดนี้เอาจักล้าน
อยากได้จัก12 ล้านแหล้ว
โอ้จะได้12 ล้าน
คือเก่าน่ะ
เอาคือเก่าเนาะพ่อเนาะเอาตรงวันตรงเวลาเคยถึงวันที่1 กุมภา
แม่น
ครับ เลขตัวนี้แหละครับ307นะครับ อ่ะเป็นเลขแนวทางของคุณพ่อสมศักดิ์นะครับ คุณพ่อสมศักดิ์12 ล้านนะครับ อ่ะคอยโชคดีอีกเด้อพ่อเด้อ
โอ
ให้ถึง 100 ล้านเด้อพ่อ
้ สมพรปากเลยไหม
ครับ สาธุเด้อพ่อเด้อขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะครับ อ่ะขอบคุณในไลฟ์คุณพ่อขอบคุณในไลฟ์ครับ
ครับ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 